ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชา รัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ล้วนทะลวนภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงอย่าได้มีเวรอหังอัพยาปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงอย่าได้มีความเบียดเบียน
ครับจับทั้งสองต้นให้มั่นที่สุดแล้วก็ระวังอย่าให้มันดีดตากัน เอาทดสอบก่อนนะครับทดสอบก่อน ทดสอบก่อนนะครับ เอาสูตรใส่นิ้วโป้ง 1 2 3 4 5อันนี้ยังไม่เอาจริง 10 11พูดนะ แต่เพื่อนให้กูสิหาวเลย 3 4 5 6 7 8 9 10
ให้ทางเทศบาลส่งแผนการ เฮ็ดนั่นเฮ็ดเงินล้านแม่หูไป เพิ่นให้ส่งวันที่30เมษาพะนะอุ้ยดีใจว่าสันเห็นอยู่ในไลน์เอาโตมือให้เทศบาลเพิ่นเลยค่ะอุ้ยยอดเยี่ยมอุ้ยขอบคุณหลายๆหลายๆเลยค่ะเด้อบัดนี้เฮาก็สิได้หม่องใหม่หม่องอยู่ใหม่ อือจ้าอันล้านหนึงน่ะล่ะจ้า อือสันตัว อือจ้าอัน ก็สิมีหม่องใหม่บ่แม่นหม่องน้อยๆเจาะซ้ำนี่เนาะผู้ใดมีหยังมีหยังก็สิไปพุ่นที่บาดนี่เพิ่นว่าหนอง ทางบาขาดพุ่นแหม ทางสร้างเพียกพุ่นแหม พุ่นน่ะทางเปอนามัยพุ่นแหม ติโทโอ้ยดีใจว่าซั่นคนคิงลุกหยาบเลยว่าอ่านอยู่ในไลน์แหม ติโท บัดนี้ไปก็ไปบ่ยากดอกเพิ่นก็สิรถรับส่งคือเก่าหั่นล่ะ ค่ะ อาคารใหม่ค่ะ จะอาคารใหม่เป็นของใหม่เลยบาทเป็นของใหม่เลยถ่าใหญ่เลยบาท ค่ะ ค่ะ อุ้ยแล้วอาทิตย์หน้าโอ้แล้วอันนั้นปีหน้า เออจังไงพวกเจ้าก็ไปนั่นต่อปี2ปี3ปี4ปี5ไปตัวเนาะเออ สันตัวเรียนเป็นด็อกเตอร์ด็อกแต๋วไปตัวเนาะเออ จ้าจ้า จ้าเป็นด็อกเตอร์ด็อกแต๋วไปตัวเนาะผู้ใดที่เป็นรุ่นพี่นี่ก็สิได้เป็นได้สอนรุ่นน้องต่อๆไปอีกตัวค่ะ บ่เป็นจังสั่นจังสี่ได้จังสี่และจังสั่นดิ ผู้ใดชำนาญหยังก็สิได้ไปสอน รุ่นน้องๆต่อ ฟ้อนเก่งก็ได้ไปสอนน้องอีกตัว แล้วก็นักศึกษาใหม่นะคะนักศึกษาใหม่ก็สามารถนะคะสามารถ สมัครเป็น สมาชิกของชมรมผู้สูงอายุได้นะคะ ที่อายุ55ปีขึ้นไปนะคะที่แรกสิเว้าให้ฟังเด้อสิเว้าพื้นรุ่นพี่ให้ฟังเด้อ อันตั้งที่แรกเนาะ ชาปนกิจชมรมผู้สูงอายุสันว่าสิตั้งขึ้นละบ่เป็นนักศึกษาดินักศึกษาต่างหากดิชมรมต่างหากดิวันเถาะ ให้สมัคร เท่าไหร่วะติอุ้ยนักศึกษา100กว่าคนสมัคร50คนพี่น้องเอ้ยอันพยานจัง นักศึกษาผู้ลางคนเพิ่นเคยเป็นตัวแทนของเก็บเงินนี่แหมค่ะเรามันก็ล่มไปเนาะของอีพอเครื่องแหม เข้าใจเนาะของอีพอเครื่อง มันบ่มีผู้ประสานงานที่ดีตัวค่ะมันก็เลยล่มจ้า สันตัว บาดที่นี่รุ่นน้องนะคะรุ่นน้อง
เราเป็นคนไทยเพียงฟากฟ้า
เป็นกำลังของประเทศชาติ
เออ
อยู่ตามเมืองใหญ่เมืองหลวงหัวใจทุกดวง
สุดยอดครับสุดยอด
จากร่วมกัน จับมือกันทำเพื่อเมือง
โอ้
สร้างชุมชนแข็งแกร่ง เพราะเราร่วมแรง ร่วมสร้างสรรค์ แบ่งปันทรัพยากรช่วยกัน ในมุมมองที่เราได้ตั้งใจความคิดสร้างสรรค์ให้เป็นศักยภาพ
โอ้ย เอาไปเดียว ระวังเอวเอาดาบแยกกันตัว สุดยอด
ร่างกายจะดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ด เบาหวานจะลด
เนี่ย ข้างล่างทีละที่ซอยลงครับ
ไตจะกลับมา
ต้องมาเป็นทีมสาธุ
ปอดจะกลับมา หน้าจะเด้ง เด้ง สมองจะแล่นปรี
เอาหมุนมาเลย บ่ต้องหมุนเรื่องหมุนกลับขึ้นมา
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยนะ ด้วยความปรารถนาดีจากที
ได้ไทยเป็นคุณนาย ว่าน่าสงสาร จะหนีอะไรโอ้ยทำเป็นเศร้า ให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาทำนาดีกว่าคนสวย
หาคนร่ำรวยก็อาจจะดี ที่นี้ไม่มีความหมาย
คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรี ขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงจริง ขอให้โชคดี
โชคดีนะพี่น้อง ตายแล้วคอยไป เอา คือแล้วคือไทย ให้ นะครับ พร้อมกับบัตร ของผู้ตาย แล้วก็ บัตรของผู้แจ้งให้ถือไปด้วย พร้อมกับถือสมุดทะเบียนบ้านที่มีชื่อของผู้ตาย แล้วก็ไปไหนครับ ไปไหนต่อ พอได้แล้วได้จากใบนายทะเบียนผู้ใหญ่บ้านตำบลแล้วไปไหนต่อครับ ไปโรงพยาบาลก่อนไหม ไปโรงพยาบาลก่อน ไปรพ.สต.ก็ได้ โรงพยาบาลอำเภอก็ได้ นะครับ เพื่อให้ทางโรงพยาบาลให้หมอรับรองการตาย มันก็จะมี2ใบถูกไหมครับ ที่ออกจากผู้ใหญ่บ้าน จากโรงพยาบาล แล้วก็สมุดที่มีชื่อผู้ตาย บัตรประชาชนผู้ตาย แล้วก็บัตรผู้ไปแจ้ง ไปที่งานทะเบียน อันนี้คือแต่ก่อน เดี๋ยวนี้เพิ่มเติมคืออะไรรู้ไหมครับ ไปหาหมอต้องสอบหมอด้วยนะ ต้องมีใบสอบหมอว่าตายยังไง ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงมันเป็นว่า เป็นโรคลำไส้ โรคมะเร็งในปอดมะเร็งตับแค่นี้ข้อมูลไม่ได้แล้ว ระบบทะเบียนราษฎร์ไม่รับจำไว้นะ อันนี้สำคัญ เป็นข้อกฎหมายเลยครับ บาลีข้อกฎหมายหนึ่งไปเกี่ยวข้องกับ <laughs> นั่นนี่นะ เคยย่างไปย่างไปผ่านหน้าเทศบาลทมน้ำลายพวดลงมา เลือดแตกชากเข้าหมากแตกทั่วเลย ผิดกฎหมายเลย หลายคนว่าเมืองไทยเขามีกฎหมายขอนี้มีครับ ย่างออกไปหน้าเทศบาลทุ่มน้ำลายพวด ออกไปแล้วไม่ใช่ของกู ปรับ200 บาทครับ ปรับ200 บาทนะ แล้วคนภาษาใจทุ่มไล่พ่อตามขี้มูกใส่พ่อ ปรับอีก200ครับข้อหาละ200ผิดนะครับผิดด้วยนะ ไม่อยากฟังก็ต้องฟังเพราะว่าลูกหลานมาอยู่น้ำ แม่นว่า นั่งนี่ลูกหลานอยู่เย็นน้ำเจ้าคนเจ้าเปอร์เซ็นต์ ลูกโทรมาแม่เจ้าไปหันในข่อยได้เด้อ มึงบอกมึงสั่งกูคือยังกูเรื่องรู้เรื่องกฎหมายนี่แม่นบ่ แต่ว่ากูก็ต้องไปเพราะว่าบ่อยากให้ลูกลางานมา ไปก็ไปตำเอาข้างหน้าถามอยู่ข้างหน้าคน เพราะฉะนั้นวันนี้ฟังไว้ เป็นความรู้พื้นฐาน รู้ไว้จำได้ว่ามันก็สร้างจำไว้ในจักหน่อยไปว่าคุณจะไปถามต่อ นะครับแล้วเอาตบมือต้อนรับท่านหัวหน้าสำนักปลัดครับเชิญครับ สิทธิประโยชน์เกี่ยวกับผู้สูงวัยเชิญครับ
เรียนคุณพ่อนายกสุริยเงินนะครับแล้วก็ท่านรองปลัดผอ.ช่างแล้วก็ ขอกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ถือโอกาสมาพบปะย่านจำบ่ได้นะเคย มาพาสวัสดีตั้งแต่มื้อนั้นล่ะจักจำได้บ่บ่นี่ สวัสดีนะบ่มื้อนี้ คือสิสวัสดีอันเก่าจำได้อยู่เนาะบ่แม่นอันหมุนๆเนี่ยอันหมุนๆนี่ของใหม่สวัสดี สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกันเธอและฉันพบกันสวัสดีจำได้เนาะงาน กฎหมายนะครับกฎหมายเรื่องสัญญาเรื่อง ขอพิพาทขอร้องเรียนต่างๆนะครับมีอหย่างกะโทรมาหรือขึ้นมาหาเพิ่นอยู่สำนักปลัดนะครับเข้าไปก็สิอยู่ขวามือนะแม่ งานพัฒนาชุมชนก็สิอยู่ข้างล่าง งานสาธารณสุขที่เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับ เรื่องขยะเรื่องหยังต่างๆก็สิอยู่ข้างหลังๆนั่นล่ะน้องมนัสนะครับกับหัวหน้า รัฐหัวหน้าฝ่ายนะครับ ข้างบนก็จะเป็นงานธุรการนะครับอยู่ข้างหน้าย่างขึ้นไปเฮาสิมาส่งหนังสือ มาส่งหนังสือหรือส่งเอกสารต่างๆขอข้อมูลต่างๆนะครับเฮาขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นงานป้องกันงาน EMS นะครับ น้ำบ่ไหลไฟดับหรืองัวออกลูกนี่หยังครับ <laughs> ติดต่อเพิ่นได้ นะครับ น้ำท่วมขุดลอกขุดคลองแม่อันนี้มาหาเพิ่นอยู่เพิ่นสิอยู่ฝั่งนี้เด้อ นี่พอเพิ่นย้ายมาใหม่แล้วก็มีสร้างหน่อยมีผู้ซอยเพิ่นอีก 3-4 คนนะครับ เรื่องประปาน้ำ บ่ใสน้ำหยังก็มาหาเพิ่นทางนี้นะครับ ส่วนด้านข้างบนข้างซ้ายมือเอาขึ้นไปเป็นกองคลังนะครับแม่กองคลังนี่เสียภาษี เสียภาษีที่ดินภาษีโรงเรือนภาษีบ้านนะครับตามห่วงระยะเวลาเพิ่น เรื่องการเงินเรื่องอันนี้ เช็ครับเช็ครับเงินหยังขึ้นไปข้างบนอยู่ซ้ายมือนะครับเพิ่นก็สิมีเจ้าหน้าที่ หลายๆท่านเพิ่นจะให้บริการนะครับ มื้อนี้ก็ เพิ่นให้มาเว้าเรื่องอิหยังบ่ล่ะ อันเดี๋ยวก่อนสิเข้าเรื่องวิชาการกะ สิเว้าเรื่องสุขภาพเนาะหลัก9อ9ออ่าง ให้พอคุณพ่อคุณแม่นำไปลองปฏิบัติเบิ่งนะครับซึ่งผมเองก็ลองอยู่กำลังได้ 2-3 ข้อนี่ละ ข้อแรกนะครับเพิ่นว่าอนาคตนะครับอนาคตนี่ เราต้องตั้งใจว่าเราสิมีอายุยืนยาวจักปีนะครับ เอาจัก120ปีพอบ่ โอ้เอาหลายกว่านั้น โอ้บ่เอาหลาย เพิ่นว่าเราจะต้องมีอายุยืนยาวและก็ต้องแข็งแรงด้วยสุขภาพแข็งแรงครับเด้อ ว่า มื้อละครึ่งชั่วโมง อาทิตย์ละ4มื้อถึง6มื้อนะครับ และก็ลดเลือกไอ้ชนิดที่ออกกำลังกายที่มันเหมาะกับวัยเฮาเหมาะกับน้ำหนักตัวเฮานะครับเฮ็ดง่ายๆแต่ละมื้อตื่นขึ้นมาก็ย่างอ้อมบ้านก่อนจัก3รอบเนาะ ออกกำลังกายเพิ่นว่านะครับ อันข้อที่5อาหารนะครับอาหารที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยนะครับอาจจะเป็นพืชผักผลไม้นะครับพืชผักผลไม้ถั่วเมล็ดพืชนะครับเมล็ดทานตะวันเมล็ด บักอือจังซี่นะกินดูๆเพิ่นว่า
วันนี้เรามีโอกาสได้ ต้อนรับ ท่านผอ.กองช่างคนใหม่ นะครับเพิ่งย้ายมาหมาดๆวันที่1นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านแนะนำตัวเองว่าเป็นใครมาจากไหน นะครับทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่นะครับเอาตบมือท่านผอ.ณัฐพงศ์ครับได้พบปะกับนักศึกษาเชิญครับ
กราบเรียนท่านนายกนะครับแล้วก็ ท่านสทท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็พ่อแม่ทุกท่านนะครับก่อนอื่นผมแนะนำตัวก่อนครับ นายณัฐพงษ์ เลือเทศสงฆ์นะครับ ตำแหน่งผู้อำนวยการกองสร้าง ย้ายมาจาก อบต.หน้าใหญ่นะครับข้างๆเฮานี่ล่ะ ย้ายมาเมื่อวันที่1ว่าหันนะครับ มาก็ ทำงานเกี่ยวกับ ด้านโยธา ก่อสร้างถนนหนทาง แหล่งน้ำนะครับ ระบบประปา ขออนุญาตก่อสร้างต่างๆ พ่อแม่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านนี้ก็เข้ามาปรึกษาหารือได้นะครับ ต้อนรับทุกๆท่าน แล้วก็เต็มที่บริการคอยบริการเต็มที่นะครับ ก็มานี่ก็ ขอฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานเด้อครับตำบลคูเมือง โสดครับลูกสองครับผม โสดครับแต่ว่ารุ่นสองครับ แต่ว่าสิโสดนี่ก็เวลาไปกู้ มันจั่งสบายไหมครับเซ็นผู้เดียวว่าตั่วบ่ต้องให้ผู้อื่นรับผิดชอบนำ
เส้นผู้เดียวหรือเส้นผู้เดียว
<laughs> ครับผม ครับขอบพระคุณหลายๆครับผม ครับ
เอาตบมือต้อนรับท่านผอ.กองช่างคนใหม่ครับ ที่ถูกวิธี ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีประโยชน์ก็จะน้อย นะครับ ประโยชน์ก็จะไม่สูงสุดนะครับ ไม่ 100% เดี๋ยวผมเดินดูว่า ทุกคนเอาเข่าบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 1 2 3 4 5 6เบอร์ทำแบบ10ปาดโท เอาจังหวะเร็วขึ้นอีกหน่อย นะครับ20ยก 1 2 3 4 5 7 18 19 20ทำด้วยกัน ข้างซ้าย50ข้างขวา50กำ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  ภาษากำกำกำ เอาลองเบิ่ง เข้าไป50เข้าไปส่งต่อให้คนที่อยู่ด้านหลัง ลองทดสอบใช้ด้วยกันครับ ลองทดสอบใช้ด้วยกันเอา ผู้ใดมือเป็นง่อยเป็นเงี้ยวบ่ได้ใส่งานจักเทีย อันนี้ใช้ได้เลยครับ นี่ ผมร้อยไปใส่อยู่เฮียน อันหนึ่ง ร้อยไปใส่ บำบัดแบบไม่รู้ตัวครับทำไปเรื่อยๆดูทีวีก็ทำไปเรื่อยๆเข้าห้องน้ำนั่งโถส้วมก็ทำไปเรื่อยๆ เอา พิบูลสงคราม อย่างทองกล้า
ดาวมาร้องกันลำนี่ยอดสวรรค์ที่มารับคนไทย
เออ
แต่ก่อนฟ้อนรำธรรมดา หางนกออกกา
เออเลี้ยงไป
เอารำมาเป็นกันไป
เออ
ฟังกันแล้วเป็นกันไป
เออ
จิตใจเรา
ฉันนึกรัก ตั้งแต่
ตัว
อกหัก
ความรักเราจะไม่แน่นอน นอนและที่แล้ว
ได้
ชาวนา
เออ
บัวลาบัวลานา กองเชียร์กันสู้รำเลย กินกันแล้ว
เอาไม่มั่นใจให้ครูพี่เลี้ยงครับ
ลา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  ต้องกล้าสรรเสริญเกินไทย
เออ
แต่ก่อนยังไม่ทันสมัยมาทำผู้ไทยยังไม่มี
เก่งป้าเก่งป้าเก่งป้า สนุกยังไง เออเออ กาเก่งกาเก่งกา เบิ่งขาไปขามันบัดนี้นะขาผู้ใดแข็งแรงกว่ากันเอา โอ้ จิตตายย้อนเก่งป้าเก่งป้านี่นะเอา